หากโรงเรียนไม่มีน้ำดื่มสะอาด
น้ำเป็นนิ่มกินไม่ได้ค่ะ ต้องซื้อน้ำดื่มทุกวันครับ
เพราะเราห่วงอนาคตของเด็กๆ อีซูซุจึงไม่หยุดเดินหน้าสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดเพื่อโรงเรียนห่างไกล เพื่อรอยยิ้มของทุกคน เพื่อประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดเหลืออีกต่อไป อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
รถเสีย ทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution FM 89.5 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
สนับสนุนโดย ศูนย์หัวใจ 24 ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหง
เสียงหัวใจคนเราจะมีจังหวะในการเต้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันเต้นผิดจังหวะ เต้นเร็ว ไม่สม่ำเสมอ นั่นหมายถึงความผิดปกติของหัวใจ ซึ่งอาจจะเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชนิด AF เป็นอาการความผิดปกติของหัวใจห้องบน ที่เต้นเร็วไม่สม่ำเสมอ มันจะอันตรายมากน้อยแค่ไหน และมันจะแสดงอาการอย่างไร มีวิธีรักษาให้หายได้หรือเปล่า วันนี้อาสาหาเรื่องน่ารู้ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรคที่มีชื่อว่า โรคหัวใจเต้นผิดปกติชนิด AF ก่อนอื่น ไปทำความเข้าใจจากคุณหมอกันก่อนครับ
หัวใจเต้นผิดปกติชนิด AF เนี่ยคือการที่หัวใจห้องบนเต้นพริ้วนะครับ โดยในยามปกติแล้วเนี่ยหัวใจเรามี 4 ห้อง ข้างบน 2 ห้อง ข้างล่าง 2 ห้องนะครับ ข้างบนกับห้องล่างจะเต้นสัมพันธ์กันต่อเนื่องกันไปนะครับ แต่เวลาที่เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะห้องบนเต้นพริ้วหรือ AF เกิดขึ้นเนี่ยหัวใจห้องบนจะเต้นมากกว่า 400 ครั้งต่อนาที แล้วส่งผลให้ห้องล่างเต้นตามนะครับ แต่ตามไม่เร็วเท่ากับห้องบนนะครับ ก็จะตามด้วยความเร็วประมาณ 100-200 ครั้งต่อนาทีครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วสาเหตุของโรคล่ะครับคุณหมอ มันมาจากอะไร และอาการแสดงเบื้องต้น ที่จะส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า เราเข้าข่ายที่จะเป็นมันมีอะไรบ้างครับ
สาเหตุของการเกิดหัวใจเต้นผิดปกติชนิด AF เนี่ยเราแบ่งเป็น 2 ส่วนใหญ่ด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 1 เป็นความผิดปกติของระบบไฟฟ้าในหัวใจเอง ทำให้หัวใจเต้นรวนไม่เป็นระเบียบ สาเหตุที่ 2 คือเป็นเหตุนอกหัวใจและมีผลกระทบต่อหัวใจนะครับ เช่นการดื่มกาแฟ การดื่มชาแก่ๆ การรับประทานโสมเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นสารกระตุ้นหัวใจ สามารถกระตุ้นให้เกิด AF ได้ครับ เจ้า AF เนี่ยเวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีอาการหลากหลายมากนะครับ อาการอาจจะเกิดจากไม่มีอาการอะไรเลย ถ้ามีอาการก็จะมีอาการเช่น เริ่มตั้งแต่อาการหัวใจเต้นเร็ว อาการใจสั่น อาการเหนื่อยง่าย อาการแน่นหน้าอก จนถึงกับหัวใจล้มเหลวได้ครับ
เราพอจะทราบถึงสาเหตุกันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เป็นแล้วไม่ทำการรักษา อันตรายของมันจะมากน้อยขนาดไหน
ถ้าไม่ทำการรักษาเนี่ยเจ้า AF เนี่ยทำให้เกิดปัญหาสำคัญอยู่ 2 ประการนะครับ อันที่ 1 ก็คือหัวใจล้มเหลว คนไข้จะมีหัวใจเต้นเร็วอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเหมือนกับการทำงานของหัวใจที่ไม่ได้พักผ่อนเลย อันที่ 2 ก็คือว่าเวลาจะเกิด AF เกิดขึ้นเนี่ยหัวใจห้องบนจะบีบตัวไม่ดีนะครับทำให้เกิดมีลิ่มเลือดเล็กๆอยู่ในหัวใจข้างบนแล้ว ถ้าเราโชคไม่ดีลิ่มเลือดก็จะหลุดออกจากหัวใจ ไปอุดหลอดเลือดสมอง อุดแขนอุดขาได้ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับ การรักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด AF ทุกวันนี้เนี่ยแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่คือการรับประทานยา การรับประทานยาเพื่อควบคุมการเต้นหัวใจ AF เนี่ยไม่สามารถจะทำให้ AF หายขาดได้ ถ้าจะรักษาหายขาดทุกวันนี้เราทำการรักษาด้วยการจี้ด้วยคลื่นวิทยุ เราจะทำการตรวจโดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ เป็นการตรวจหาความผิดปกติของหัวใจห้องบนว่าตรงไหนหนาที่ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ เมื่อพบเราก็ทำการจี้ให้มันหมดสภาพไปด้วยการใช้คลื่นวิทยุครับ
รถเสียทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution FM 89.5 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4 ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
สนับสนุนโดยศูนย์หัวใจ 24 ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหง
อาจจะบอกได้ว่า จังหวะการเต้นของหัวใจ ก็อาจจะส่งผลที่ร้ายแรงต่อชีวิตเราได้ หากมันเป็นการเต้นที่ผิดจังหวะ ซึ่งบางคนอาการอาจจะไม่แสดงออก ทางป้องกันอาจบอกได้เพียงแค่ ลดความเสี่ยงต่างๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หากมีอาการที่บ่งชี้ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นควรที่จะรีบไปพบแพทย์ เพราะหากตรวจพบได้เร็ว ก็มีทางรักษาให้หายได้จำไว้นะครับ